ยนต์ชุด สายกงสายเกียร์เครื่องหรือว่า ECU อะไรเงี้ยครับก็มีเยอะนะครับมีเยอะนะครับให้เราดูเราชมมีแผงวงจรอะไรให้ ครบทุกแบบทุกแบรนด์นะครับโช้คก็ยังมีเลยครับผม นี่ น็อตอะไรเงี้ยก็ได้นะ จานดงจานดิสเลยเนี่ย เฮียเขาจะ ดูรายละเอียดไว้หมดแล้วครับผมก็ เข้ามาดูกันได้นะครับผมเข้ามาดูกันได้
ครับ มันเมื่อก่อนราคามันอยู่ประมาณ7-8,000เขาเซลมาเนี่ยเขาโลนะ
ก็ เข้ามาทักกันได้นะครับหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผมก็ khaopun Story ก็ ทักเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมมาเจอกันได้อัปเดตจักรยาน มือสองนะครับจักรยานมือสองนะครับไปละครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ khaopun Story ก็มาเหมือนเดิมครับโกดังจักรยาน 80% เป็นเสือหมอบนะครับ อีก 20% อีก ก็มีทั้ง touring แล้วก็ภูเขานิดหน่อยนะครับแซมๆกันแต่ถ้าเกิด อยากได้จักรยานเสือหมอบนะครับต้องมาที่นี่นะครับผมต้องมาที่นี่นะครับเอาพาไปดูเลยดีกว่า อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรมันมีสองฝั่งนะมีสองฝั่งครับผมสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้ก็จะจักรยานก็จะมีคละกันซึ่งก็จะแตกต่างกัน หลายแบบหลายรุ่นนะครับ แต่หลักๆก็คือเป็นเสือภูเขาไม่ใช่ปกติเอาใหม่ ปกติ ก็จะเป็นเสือหมอบนะครับเสือหมอบนะครับผม ซึ่ง ก็จะมีหลายแบบหลายไซส์หลายขนาดนะครับผม มาดูกันเองได้นะครับไปดูกันเองได้ อย่างตัวแรกนะครับแต่ตัวแรกก็จะเป็นของ Giant นะครับ Giant ไซส์ S นะครับผมไซส์ S นะครับ ชุด shifter ก็จะเป็น Calix นะครับ Calix นะครับ Calix ไม่รู้กี่ speed นะอันนี้เปลี่ยนเฟืองหลังใหม่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 speed นะครับผมนี่8 speed นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Giant นะครับ Giant ไซส์ S นะครับอันนี้ปีไหนผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะปีไหนไม่รู้ อันนี้ก็จะ น่าจะเป็น Calix อันนี้เป็น Calix 8 speed นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Giant ไม่ใช่ ฟิตไซส์51นะครับ ไซส์51นะครับ อันนี้ Calix นะครับ Calix 8 speed นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
อ๋อไม่
อันนี้ อ่านอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก ฟิตป่ะฟิตนะครับผม
นี่นะ
อันนี้ชุดขับเป็น105นะครับ105 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 speed อันนี้10 speed นะครับ shift ตัว ชุดขับนะครับสับจานก็เป็น105โอเวล จานเป็นโอเวลนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สคอตนะครับผมสคอตตัวนี้เป็นไซส์ S นะครับไซส์ S เป็นโซล่านะครับโซล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 speed นี่โซล่า9 speed ส่วนตรงนี้จะเป็นเบนซี่นะครับเบนซี่ คาลิกนะครับคำคาลิกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนตัวต่อมา อ่านว่าอะไร โอ้ อะไรอ่านว่าอะไรไม่รู้ ชุดขับเป็นโซล่านะครับชุดขับเป็นโซล่าไซส์ ไม่บอกสติกเกอร์หาย เป็นโซล่าเป็นกระโหลกกวงนะครับผมเป็นกระโหลกกวง Specialized นะครับ Specialized shifter เป็น Calix นะครับผม
ได้เลยครับลองดูได้
อันนี้สคอตนะครับสคอต อันนี้ไซส์ M นะครับสูงหน่อยนะครับ ชุดขับเป็นโซล่านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 speed 3 จานผม
แตกต่างแน่นอน ลองปั่นดูได้พี่คันนี้
ก็คือ เขาเรียกว่าย้ำนะครับผมย้ำนะครับถ้าเกิดชอบตัวไหน อยากได้อะไรแคปหน้าจอนะครับย้ำนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ไลน์เข้ามาถามใต้คลิปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นฟิตนะครับฟิตไซส์51นะครับผม ชุดขับเป็นโซล่าครับผม shifter เป็นโซล่า
ไหนครับ
9 speed
พี่ต้องขึ้นจานหน้ามันจานหน้ามัน
อันนี้ก็จะเป็น Giant
จะไป
ไซส์ S นะครับผม
ปั่นอยู่กับที่อ่ะ
ชุดขับเป็น
คือต้องกดฝั่งนี้ครับปั่นแล้วก็ปรับที่ปลาต้องจอดเฉยๆอย่ากด
ไทก้านะครับผม ไทก้า10 speed
ไปก็ต้องกดไปเลยครับไม่เป็นไรครับ
นะครับผม
ลองกดดู
อันนี้ก็จะเป็น Giant นะครับ Giant
ไม่มีกับซอยเนี้ย
ชุดขับเป็นโซล่า
เราซื้อถนนไว้เทสอยู่แล้ว
9 speed นะครับ ผ้าพันแฮนด์ก็ สวยงามนะครับ
มันจะแรงกว่านะมันจะแรงกว่า
ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาเมื่อกี้เราอยู่ล็อกหน้าละล็อกหน้าละอันนี้ล็อกหลังล็อกหลังล็อกที่2นะครับผมล็อกที่2ก็จะเป็น Giant ชุดขับเป็นโซล่า shifter เป็น9 speed นะครับผม shifter 9 speed อันนี้ก็จะมีมือเบรกด้วยนะมือเบรกข้างหน้า
แรงขึ้น
ออฟพุชออฟพุช ออฟพุชออฟออฟ ออฟอุสออฟอุสนะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้โซล่านะครับ9 speed นะครับ โซล่า9 speed พี่โหน่งสวัสดีครับ
นี่ครับผมเห็นคุณตั้งนานแล้ว
เอาผมไม่เห็นพี่เลย
เหรอนี่
ผมเพิ่งเห็นพี่
มีลูกค้ามาเลือกรถเต็มเลย
เหรอจากที่ไหนพี่มาจากที่ไหน
ไม่รู้ดูเขาบอกดูจากคลิปไม่รู้คลิปคุณหรือคลิปผมนะ แต่ว่าเขาบอกว่าดู
น่าจะเป็นคลิปพี่แหละ
ไม่รู้คลิปคุณก็มี
แล้วเขามาจากไหนเขามาจากที่ไหนกันไม่ได้ถามเขา
ไม่ได้ถาม ป้อมพระจุล
ป้อมพระจุล
อยู่แถวๆนู้น
สมุทรปราการโอเค
มากัน 4-5 คนเขารอรถอยู่
ครับ นี่พี่โหน่งอันนี้ก็จะเป็นใจแอน เวลาเขาดูกันเขาดูเนี่ยมีไซส์ S ไซส์ ML อะไรประมาณนั้น
ML เขาไม่ได้ดู46 44 48หรอ
มันเทียบกันได้เหมือนกับเบอร์รองเท้า
แล้วแต่
U S กับ UN อะไรประมาณนั้นอ่ะ
หรอ
ประมาณนั้น
ผมนึกว่ามันมีแต่44 46 48 50 52อะไรเงี้ย
มีมันบางทีเขาไม่เขียนแบบว่าเป็นตัวเลขนั้นไง
ก็มีเหมือนกัน แต่ อะอย่าง ML เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่
ML แล้วมันน่าจะสูงนะพี่ใหญ่นะไซส์ใหญ่
ผมว่าเนี่ย ผมว่า ถ้าเห็นตรงเนี้ยนะ
ครับ ดูยังไง
ตามประสบการณ์ผมมายืนเนี่ยประมาณ54
ตามประสบการณ์ ใช่ใหญ่มากสูง
เนี่ย 50 อย่างต่ำๆก็52 54ขึ้นไป อย่างเงี้ยไอเนี้ย46
46เหรอ
เนี่ย
ผมนึกว่า 49
ผมคุ้นเคยประมาณเนี้ย เนี่ยถ้าผมมายืนเนี่ย
ที่โอ้ยโอ้
46 ประมาณเนี้ยผมขี่อยู่ประมาณเนี้ย
จากไหนเนี่ย 46
ผมขี่เป็นชี่อยู่ประมาณ 46 48อ่ะ
อ๋อ อันนี้ Specialized ใช่ไหม Specialized ชุดขับเป็น Tiagra shifter เป็นโซล่า ไปอันนี้ก็จะเป็น มิลินดาพี่โนนี่มิลินดานี่ไซส์ไหนไซส์อะไร
เมอริด้าไม่ใช่มิลินดา
มีอ่านว่าอะไรนะ
เมอริด้า
มือรีด้าเหรอ
ผมก็เรียกเป็นมิลินดาเหมือนกัน
ผมก็เรียกมิลินดาผม
อันนี้ใกล้ๆกันน่าจะไซส์46
ไซส์16
ใช่
สีฟ้า
46นี้ก็สูงประมาณ160ก็ขี่ได้แล้ว
อ๋อขายไปแล้วใจแอนที่มันเป็นพิเศษ
ครับ
ร้อยตั้งแต่150 156ถึง158 160ขี่ได้
ขี่ได้
ถ้าพอคล่อมได้นะถ้าพอคล่อมได้ผมว่า
เอาไม่โดนไข่ก็พอ ประมาณนั้น
พูดซะไม่โดนไข่เลยคือให้มันหลวมๆอ่ะเป้าอ่ะไม่โดนเป้า
ไม่ผมพูดแบบ
แล้วถ้าผู้หญิงล่ะ
ไม่โดน
ผู้หญิงไม่โดนอะไร
ขอบขางเกง
เป้า
อ๋อเป้าโอเค
เกงแล้วกันนะ
โอ้ลืมไปว่าเขามีผู้หญิงด้วยลืมไปขอโทษ
ไม่โดนเป้าเกง บางทีผู้หญิงขี่เนี่ยไม่คือ
อ๋อผู้หญิงดูด้วยผู้หญิงด้วย
ถ้ามาคล่อมเนี่ยสมมติคล่อม
คอม
นะ
sample
หลวมๆนะ
ถ้าไม่โดนเป้า
ไม่ดันเป้าก็โอเคแล้วผมว่า
ขี่ได้
คือบางทีไซส์อ่ะ บางทีไซส์แต่ละไซส์มันรถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะบางทีมัน
ท่อ ท่อยาวแนวตั้งแนวนอน
ท่อ ไม่ท่อมันโค้งลง อย่างเงี้ยเห็นไหมมันบิดลง
อย่างเงี้ยของลง ครับ
บางทีไซส์ 48จริงแต่ท่อแทนที่มันจะตรงนะ
มันโค้งมาเงี้ยอ๋อ
มันโค้ง บางรุ่นเนี่ยอย่างเงี้ยท่อตรง
อันนี้ท่อตรง
สกอตเนี่ย เห็นปะท่อมันจะตรง
ผมบางทีผมอ่านไม่ออกผมอ่านสคงสควอต
สกอตเนี่ยท่อตรง แต่เงี้ยเห็นไหมจะเห็นว่าคันเนี้ยท่อโค้ง
โค้งตามดีไซน์ตามรุ่นตามสมัย
อันนี้ท่อโค้ง นะอย่างใจแอนนี่ข้อตรง
ครับแจนในตรง
ประมาณเนี้ย
เมรินดาผมว่ามิลินดาเลยผมเรียกมิลิน
มิรินดาสไปซ์เลย
เมรินดา เออสบาย ตอนนี้นี่
ไซส์ L คาราบิน
ใจแอนใจแอน ML ML
อันนี้น่าจะสัก50กว่า
C 50 กว่า เหมาะสำหรับ50 กว่า คนขี่
ไม่เหมาะสำหรับคนประมาณ 165 165 170ประมาณนี้
คนความสูงความสูง ผมขี่ไม่ได้คันนี้ใหญ่ไป
แต่จริง
แล้วคันนี้ล่ะพี่
ถ้าอยากขี่จริงก็ได้นะคุณเคยเห็นเด็กเด็กไหม
เห็น
เด็กตามสมัยก่อนเด็กต่างจังหวัดที่
มันไม่มีจักรยานให้ขี่
รถจักรยานใหญ่ๆอ่ะ ที่ใหญ่ๆที่ข้อตรงๆเนี้ยแล้วเด็กขี่แล้วยืนขี่ไม่ต้องนั่ง
ครับ อ๋อไม่ต้องนั่งเลยไม่ต้องนั่งเบาะเลยใช่ไหม
ยืนปั่นอ่ะแล้วตอนขึ้นตอนลงก็
ครับ ตอนลงก็
กระเตาะเอาอ่ะกระเตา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 ะเอาอ่ะ
เคียงหน่อยเคียง แข็งเอาแข็งเอา
เออเด็กสมัยก่อนเก่งนะ
ครับ
ไม่ต้องวัดไซส์เลยครับ
ครับ
อยากขี่ขี่ได้หมด
คือขอให้ใจมันถึงก็พอ
เนี่ยมาลินเนี่ยคันเนี้ยโค้ง
ไหน
คันเนี้ยมาลินเนี่ยน่าจะ
ไหนอ่านว่ามาริน เนี่ย
ตรงนี้ช่วงสั้นนะ
มารินโอ้นี่ผมไม่นี่ยี่ห้ออะไรไม่คุ้นเลยเนี่ย
ช่วงสั้นแล้วก็ โค้งลงด้วยนะ เฮ้ยแต่คันนี้สวยนะมาลินเนี่ย
เป็นดิสด้วยนะพี่ เป็นดิสเบรกนะเป็นตัวใหม่นะเนี่ย
เออคันนี้สวยนะ
เป็นดิส
นี่เห็นไหมจะเห็นได้ว่าท่อเขาเอียงลงเห็นไหม
ครับโค้งเลย
แล้วก็ช่วงสั้นด้วยไหมช่วงเนี่ย เป็นของผู้หญิงหรือเปล่าช่วงสั้นมากเลยนะ
แต่มันเหมาะเฟรมมันสวยนะพี่
ดูดิ ถ้าเทียบกับใจแอนนะช่วงยาวกว่าเยอะเลยไหม
ใช่ เขาดีไซน์มามันไม่ท่อตกกลมๆนะพี่อันนี้ใหญ่
ช่วงสั้นนี่จะเป็นผู้หญิงมากกว่านะเพราะว่าผู้หญิงไม่ต้องเอื้อมมากไง
แล้วก็เล็ก เล็กด้วย
ท่อสั้นเนี่ย
เป็นดิสด้วยโอ้โห
โอ้ยคันนี้สวยนะมาลิน
สวยๆเฟรมสวยด้วย
ของที่ไหนไม่รู้นะ
สมมุติ ไม่รู้สิ เฟรมสวยนะเอา สมมุติเอาไปแต่งเพิ่มนะพี่เปลี่ยนชุดขับใหม่ ผมว่าโคตรหล่อเลยอะผู้ชายปั่นก็โคตรหล่อ
เพิ่มอีกสัก30,000นะอะไรเงี้ย <laughs> ซื้อรถเป็นหมื่นนึง
30,000 ซื้อใหม่เถอะ
ไม่หรอกไม่ถึงหรอกก็ไปล้างได้จริงเดี๋ยวนี้มีร้าน service ล้างโซ่ล้างอะไรนะ
เปลี่ยนล้อสัก 6-7 พันก็หล่อแล้วนะ ล้อก็หล่ออยู่สวยอยู่นะพี่ เอาไปเปลี่ยนชุดขับอย่างเดียวก็พอผมว่า
จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนชุดขับไปก่อนก็ได้
ขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนมีปั่นตามงบ
ใช่ปั่นตามงบ
อันนี้ใจแอน
อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้สายแข่งไงถ้าสายปั่นแบบออกกำลังกายก็ผมว่าก็ไปปั่นสักพักนึงได้นะ
เอ็ม ครับ
ใช่ไหม
อันนี้มีใจแอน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 
ไม่ต้องรีบแบบว่าเปลี่ยน
มีรินดา ไม่ใช่
เมอริด้า
เมอริด้า ไม่ใช่มิลินดานะ
สามเหลี่ยมอ่ะ สามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าแต่เมอริด้า
อ๋อ อะไรก็อันนั้นตามนั้นอะ
เนี่ยคันนี้สวยไหมล่ะเมอริด้าคันนี้สวย
เมอรินดา
ดูดุมมันดิดุมล้อเห็นปะเป็นแบริ่งแล้ว
เหมือนลุมล้อใหม่เลยนะพี่
เนี่ยดุมล้อก็เป็นแบริ่งแล้วไหม
ครับ
ดูดิ
ของใหม่เลยนะ
เห็นไหม